ไปอีกข่าวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับสำนักงาน ศุลกากรภาค 2เขาร่วมกับด่านศุลกากรช่องจอมและหน่วยสืบสวนปราบปรามประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝปป2สปป1กสป นะครับ ลุยตรวจค้นจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าลักลอบนำเข้ากว่า 17,000 ชิ้นมูลค่ากว่า 7 ล้านบาทนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมา นะครับ สำนักงาน ศุลกากรภาคที่ 2พร้อม นายชายสนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรภาค 2ได้มอบหมายให้นายชนินสุภสลินผู้อำนวยการส่วนควบคุมศุลกากรและนายภาคินเทียบคำหัวหน้าฝ่ายสืบสวนและปราบปรามนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและปราบปรามนะครับส่วนควบคุมทาง ของศุลกากรสำนักงานศุลกากรภาค 2ร่วมกับด่านศุลกากรช่องจอมและหน่วยสืบสวนปราบปรามประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ วางแผนการตรวจค้นสถานที่เป้าหมายจำนวน 4 แห่งในพื้นที่จังหวัด นครราชสีมา ซึ่งเชื่อได้ว่าภายในมีการลักลอบเก็บและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมาก โดยผลการตรวจค้นพบบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องจำนวนกว่า 17,000 ชิ้นมูลค่าประมาณ 7 ล้านบาท บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถือเป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้าในราชอาณาจักรตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้ บาคาร่าบาลากุบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องห้ามนำเข้าในราชอาณาจักรพ.ศ. 2557 ลงวันที่ 12 ธันวาคม 2557 เป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้าหรือส่งออกตามพรบศุลกากรพ.ศ. 2560 โดยการลักลอบจำหน่ายมีความผิดมาตรา 246 แห่งพรบศุลกากรและก็ 2560 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือ ปรับเป็นเงิน4 เท่าของราคา ของค่าอากรหรือทั้งจำทั้งปรับโทษหนักนะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับแต่ก็เห็นกันเต็มเลยวันนั้นลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกทั้งหมดเนี่ยอีก 8 จุด อีก 8 จุดครับต้องขอขอบคุณสำนักงานศุลกากร แล้วก็ มีสรรพสามิตด้วย นะครับแล้วหน่วยงานต่างๆเลยจริงๆน่าจะบูรณาการกันลงพื้นที่นะ เดี๋ยวมาถามผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทีมข่าวลงตรวจสอบให้ นะครับเดี๋ยวมาทำ MOU กับทีมงานข่าวเด่นประเด็นดังเลยนะครับท่านผู้ชม
บ้านบ้าน ทีวี
สนับสนุนข่าวโดย